ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 นะครับวันนี้ก็มาพบกับครูในรายวิชา ประวัติศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับซึ่งเนื้อหาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เสริมสร้างเสถียรภาพ ของอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับซึ่ง ในเรื่องของการเสริมสร้างเสถียรภาพนะครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การสร้างความมั่นคงทางการเมืองระหว่างรัฐนะครับแล้วก็ การจัดระเบียบการปกครองนะครับตลอดจนถึง เรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้าง เรื่องของความมั่นคงเศรษฐกิจภายในอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับ ครับ ในเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองระหว่างรัฐนะครับก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับการทำสงครามป้องกันอาณาจักรและก็ การขยายอิทธิพล ในการครอบครองเมืองประเทศราชในอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับซึ่ง การทำสงครามป้องกันอาณาจักรนะครับก็ มีการทำสงครามในสมัยนั้นก็มีการทำสงครามกับพม่านะครับ ซึ่งสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยการทำศึกสงครามกับพม่าเนี่ยนะครับมีหลายครั้งมากนะครับ ซึ่งสาเหตุมาจากพม่าเนี่ย ต้องการปราบชุมนุมในอาณาจักรไทย ที่คิดจะตั้งตัวเป็นอิสระนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ ประเทศไทยนะครับ หรือว่าชุมชนชาวไทยเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อฟื้นฟูรัฐของตัวเองเนี่ยให้เป็นอิสระนะครับแล้วเพื่อปกป้อง ป้องกันการคุกคามจากพม่านะครับขณะเดียวกันนะครับก็ต้องสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับประชาชนเนี่ยให้เลิก แล้วก็เลิกขี้ขลาดเลิกขี้กลัวพม่านะครับ ครับในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยนะครับก็มีการทำสงครามกับพม่า หลายครั้งด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดในบันทึกเนี่ยก็มีทั้งหมด10 ครั้งนะครับด้วยกันนะครับซึ่ง ก็จะมีศึกที่สำคัญสำคัญนะครับก็อย่างเช่น ศึกตีที่เชียงใหม่นะครับ ศึกไทยรบกับพม่าที่บางแก้วนะครับแล้วก็ศึกอาเซวุนกี้นะครับที่ตีหัวเมืองทางเหนือนะครับ ซึ่งนะครับ ศึกการตีเชียงใหม่เนี่ยนะครับโปรดเกล้า ไปยกทัพถึง2ครั้งนะครับพระเจ้าตากสินเนี่ยยกทัพไป ตีเชียงใหม่ถึง2ครั้งนะครับจนสามารถยึดเชียงใหม่ได้นะครับ ต่อมานะครับ ศึก ไทยรบกับพม่าที่บางแก้วนะครับศึกนี้เนี่ยนะครับก็ เป็นศึกที่พระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินนะครับได้ยกทัพไปล้อมค่ายพม่าเอาไว้นะครับ ซึ่ง ล้อมพม่า จน พม่าเนี่ยไม่มีอาหารไม่มีเสบียงนะครับ ต้องอดอยากนะครับก็เลยต้องยอมพ่ายแพ้ให้ พระเจ้ากรุงธนบุรีในที่สุดนะครับ ต่อไปครับศึกอาเซวุนกี้นะครับที่หัวเมือง ทางเหนือนะครับเป็นสงครามที่สำคัญที่สุดในรัชกาล ของพม่านะครับที่มีอาเซวุนกี้เป็นพม่า เข้าทางด่านแม่ ละเมาะนะครับ โจมตีหัวเมืองฝ่ายเหนือเรื่อยมานะครับไทยตั้งรับ ทัพพม่าที่พิษณุโลกนะครับพอดีทางพม่ามาเปลี่ยนราชการไทยนะครับ โอกาสขับไล่พม่าออกไปจากดินแดนของไทย ก็มีมากนะครับในสมัยนั้น ซึ่งพอนักเรียนฟังแล้วก็อาจจะงงนิดหนึ่งนะครับก็ว่า ศึกอาซีวุนกี้เนี่ยครับเป็นแม่ทัพ ของพม่านะครับเป็นแม่ทัพของพม่านะครับที่เข้ามาโจมตี คือหมายถึงว่า ศึกอาเซวุนกี้เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นศึกครั้งใหญ่นะครับที่ พม่าได้ยกทัพใหญ่มาในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยนะครับยกมาทัพใหญ่มากนะครับ เลยพม่าเนี่ยโจมตีหัวเมืองทางเหนือของไทยมานะครับตลอดจน ไทยเนี่ย ได้ตั้งรับ ศึกพม่าครั้งนี้ไว้ที่เมืองพิษณุโลกนะครับพอดีว่าสมัยนั้นเนี่ยพม่าก็ได้ ในประเทศพม่าก็ได้มีการเปลี่ยนพระมหากษัตริย์นะครับเปลี่ยนรัชกาลใหม่นะครับไทยก็เลยถือโอกาส ตรงนี้นะครับขับไล่พม่าออกไปจากดินแดนของไทยได้ในที่สุดนะครับ ครับนักเรียนครับใน สมัย กรุงธนบุรีเนี่ยนะครับก็ได้มีการขยายอิทธิพลและก็ การครอบครองประเทศราชด้วยนะครับ จาก การทำสงครามในสมัยสมเด็จ พระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับก็ ไม่ใช่เท่าแต่ว่า รวบรวมเอกราช นะครับรวบรวมเอกภาพของบ้านเมืองและโดยการทำข้าศึก กอบกู้เอกราชจากข้าศึกมาได้นะครับไม่ใช่แต่เท่านี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการขยายอิทธิพลไปยังเมืองต่างๆนะครับซึ่งเป็นเมืองประเทศราชนะครับ ก็อย่างเช่นขยายไปที่มอญนะครับมอญมีมอญมีล้านนานะครับ แล้วก็มีล้านช้างนะครับมีเขมรนะครับตลอดจนมาถึงทางใต้นะครับในดินแดนของมาลายูนะครับซึ่ง ความสัม การเข้ามายึดครองมาลายูเนี่ย มาลายูในสมัยนั้นก็ได้แก่เมืองไทยบุรีนะครับเมืองปัตตานีเมืองกันตังแล้วก็เมืองตังกานูนะครับ ที่เคยมีรากฐานเป็นประเทศราชของ กรุงศรีอยุธยามาก่อนนะครับ พอสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ได้ใช้อำนาจนะครับได้ใช้ กลอุบายนะครับ ก็คือ หลังจากที่ กรุงศรีอยุธยาได้ เสียกรุงไปให้กับพม่าแล้วนะครับก็ เมืองมาลายูเนี่ยนะครับกลุ่มมาลายูทางใต้เนี่ยก็ได้ตั้งตนเป็นอิสระนะครับพอพระเจ้าตากสินได้กอบกู้เอกราชมาได้เสร็จนะครับก็ขยายหัวเมืองไปยังต่างๆนะครับยึดครองกลับมาได้ พอมาถึง แถวมาลายูเนี่ยนะครับก็เป็น ดินแดนนะครับดังที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้แถวปัตตานีแถวตังกานูนะครับ พระเจ้าตากสินเนี่ยหรือว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยครับทรงใช้ให้เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับหรือว่า พระเจ้านราสุริยวงศ์นะครับได้ ไปจัดการดำเนินควบคุมรัฐ มาลายูเหล่านี้ เอาไว้ให้ในอยู่การปกครองนะครับแต่ครับพอ เมื่อพระเจ้า เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับได้สิ้นพระชนม์ลงนะครับมาลายูก็ได้แข็งข้อแล้วก็ตั้งตนเป็นอิสระ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนักเรียนครับต่อไปก็มาดูถึงเรื่องการจัดระเบียบ การเมืองการปกครองในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีกันนะครับซึ่งในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าในสมัยของพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับก็ ยังคงนำรูปแบบของการจัดระเบียบการปกครอง ในสมัยอยุธยามาใช้นะครับคือ ปกครองนะครับใช้ระเบียบการปกครองที่มีพื้นฐานมาจากสมัย อยุธยานะครับก็คือ แบบจตุสดมนะครับก็ได้ใช้แบบเดียวกับอยุธยาก็คือแบบจตุสดมก็คือมีกลุ่ม เวียงวังคลังนานะครับซึ่ง ในแต่ละกรมในแต่ละอย่างก็มี ขุนนางหรือว่าเสนาบดีนะครับรับผิดชอบในส่วนราชการต่างๆนะครับ ซึ่งมีทั้งฝ่ายทหารและก็ฝ่ายพลเรือนในสมัยนั้นนะครับ ในส่วนของสถาบันสมเด็จในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์เองนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยก็ได้ทรง ยึดถือแนวคิดสมมุติเทพ มาจากสมัยอยุธยานะครับโดย ยึดถือมาอย่างเคร่งครัดนะครับทั้งนี้นะครับ อาจจะเป็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่มีความพระปรีชาสามารถส่วนพระองค์นะครับในฐานะที่เป็นผู้นำ ที่มีความสามารถทางด้านการรบ ได้รวบรวมนะครับ หรือว่าได้ร่วมรบ และได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเหล่าขุนนางและกำลังพล เหล่านั้นมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งในรัชกาลนี้เนี่ยจึงได้เน้นเรื่องของการประกอบพระราชพิธีหรือ สร้างเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศเกี่ยวกับ องค์พระมหากษัตริย์เพื่อแสดงความเป็น เทพนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นมูลเหตุ หนึ่งของการ คลายความจงรักภักดีในหมู่ขุนนางที่ ยังคงยึดมั่นในขนบธรรมเนียม <coughs> จารีตประเพณีแบบโบราณนะครับ ต่อไปก็เราก็มาดูเกี่ยวกับการ ฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้าง ความมั่นคง ทางด้านเศรษฐกิจในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ซึ่ง ภารกิจสำคัญในสมัย กรุงธนบุรีในสมัยนี้นะครับ ต้องเร่งดำเนินการนะครับ เพราะว่า เสร็จจากศึกสงครามใหม่ๆอะไรก็ทรุดโทรมนะครับ พระเจ้าตากสิน ซึ่งได้ สถาปนากรุงธนบุรีเสร็จแล้วก็เร่งฟื้นฟูนะครับ เรื่องของ เศรษฐกิจ เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงแรกๆของสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ก็เกิดภาวะ ความขาดแคลนในเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่ง เป็นภาวะขาดแคลนในเรื่องของอาหารภาวะความยากจนนะครับ ซึ่ง ต้องการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะครับ โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมหาราชเนี่ยนะครับ ได้โปรดเกล้า ให้นำพระราชสมบัติส่วนพระองค์นะครับ ไปจัดซื้อ จัดหาข้าวมาแจกจ่ายให้กับราษฎรนะครับ พร้อมทั้งจัดซื้อจัดหาเครื่องอุปโภคและก็บริโภคมาจำหน่ายให้กับราษฎรในราคาที่ย่อมเยานะครับ ซึ่ง เป็นการแก้ไขปัญหาส่วนหนึ่งนะครับ ภายใน เป็นการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งในระยะเร่งด่วนนะครับ ซึ่ง พระองค์ก็ได้มีวิธีการแก้ไขปัญหา อย่างระยะยาวนะครับ ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจก็อย่างเช่น เกณฑ์กำลังพลนะครับ เกณฑ์กำลังพล ไปช่วย ในการ ทำนานะครับ รวมทั้งราษฎรรวมทั้งขุนนางนะครับ ไปช่วยกันทำนานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือโปรด ให้ขยายพื้นที่ทำนาในบริเวณพระราชนครนะครับ เช่นทุ่งบางกะปิ สามเสนบางกอก นะครับ ทางราชการจะออกโฉนดตราแดงให้แก่ ราษฎรนะครับ เพื่อให้เป็นหลักฐาน แสดงกรรมสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินนะครับ นั้น เป็นเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจในเรื่องของการเกษตรนะครับ สรุปว่า ในช่วงแรกๆนะครับ ก็ได้นำพระราชทรัพย์ส่วนตัวเนี่ยซื้อข้าวสารอาหารแจกจ่ายให้กับ ราษฎรนะครับ แล้วก็ซื้อ เครื่องอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายในราษฎรให้ราษฎรในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ โปรดเกล้าเกณฑ์กำลังพลกำลังไพร่พลนะครับ รวมทั้ง ชาวบ้านแล้วก็ขุนนางเนี่ยให้ไปช่วยกันทำนาปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ขยายพื้นที่การปลูกข้าว ให้เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปครับมาดูเรื่องของระบบเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจในเรื่องของการค้านะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทรงพยายามฟื้นฟู การค้าทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับสำหรับ การค้าภายในเนี่ย ก็คงมีลักษณะเดียวกับอยุธยานะครับ ก็คือ มี ย่านหรือบ้านนะครับ ที่เป็นที่ผลิตสินค้า ที่เกี่ยวกับ เครื่องหัตถกรรมนะครับเป็นสินค้าหัตถกรรม แล้วก็เครื่องอุปโภคต่างๆนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยในสมัยนั้นก็ยังมีตลาดน้ำนะครับ ตลาดนัดหรือว่าตลาดถาวรนะครับ แล้วก็ยังมีเรือค้าขายนะครับล่องตามลำน้ำนะครับ ตามคลองคูหาต่างๆนะครับ ส่วนการค้าภายนอกในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ไทยก็พยายามนะครับผูกสัมพันธไมตรีกับ ต่างประเทศนะครับ เพื่อประโยชน์ทางด้านค้าขาย อย่างเช่น ประเทศแถว ด้านนันแถบ ทวีปตะวันตกนะครับ ก็ อย่างเช่นประเทศอังกฤษนะครับ หรือว่าประเทศต่างๆนะครับ ก็ได้ ติดต่อสัมพันธ์ค้าขายกันในเรื่องของอาวุธนะครับ ส่วน กับชาติตะวันออกนะครับ ซึ่ง พูดง่ายว่าอยู่ในโซนภาคเอเชียนะครับ ไทยเนี่ยก็พยายาม ฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีนนะครับ ซึ่ง เป็นคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ เพื่อประโยชน์ทางด้านการเมืองและก็เศรษฐกิจนะครับ การติดต่อในระยะแรกนะครับ เป็นการดำเนิน การค้าของพ่อค้าชาวจีนนะครับ จาก จดหมายเหตุ ของจีนในสมัย พระจักรพรรดิเฉียนหลงนะครับ ได้กล่าวถึงความพยายามของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ ที่ได้ มีความพยายามประสานมิตรไมตรีกับจีนนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้จีนเนี่ยได้ รับรองสิทธิประโยชน์ทางการค้านะครับ และก็รับรองสถานภาพของพระองค์เนี่ย ให้เป็นกษัตริย์นะครับ รวมถึง สิทธิทางการค้านะครับ ไทยก็พยายาม ส่งทูตไปหลายครั้งนะครับ จนจีนเนี่ยอนุญาตให้ ไทยเนี่ยส่งคณะทูต และก็บรรณาการเครื่องบรรณาการนะครับ เพื่อ ไปเริ่มความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการนะครับ จนจักรพรรดิจีนเนี่ยได้มอบตราตั้ง ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการยอมรับ ว่าพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ ของกรุงธนบุรีนะครับ ส่วนการค้าที่มีการค้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ การต่อเนื่องหรือว่าค้าขายกันตลอดนะครับ ในสมัยกรุงธนบุรีก็ยังมีรายได้จากสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็อย่างเช่นการเก็บภาษีนะครับภาษีอากรนะครับ ซึ่งภาษีอากรต่างๆก็ มีรูปแบบ พัฒนาแล้วก็หรือว่ามีรูปแบบพื้นฐานมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ครับนักเรียนครับซึ่งวันนี้นะครับเนื้อหาในสาระ อาณาจักรของกรุงธนบุรีนะครับก็มีไม่มากนะครับวันนี้ก็มีมาสอนในเรื่องของ <coughs> การสร้างความมั่นคง หรือว่าการสร้างเสถียรภาพของอาณาจักรนะครับมีความมั่นคงทางด้านการเมืองระหว่างรัฐ นะครับแล้วก็การ ทำศึกสงคราม การ ขยายอาณาเขตนะครับแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟู การจัดระเบียบการเมืองการปกครองนะครับจนมาถึง การฟื้นฟู แล้วก็เสริมสร้าง ระบบเศรษฐกิจนะครับ เพื่อให้มีความมั่นคงในสมัย กรุงธนบุรีนะครับซึ่งก็ วันนี้นะครับก็ได้จบไปเพียงเท่านี้นะครับก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะครับก็ ให้นักเรียนทำกิจกรรมหนึ่งหน้านะครับจากที่ครูสอนมา3เรื่องครับก็กิจกรรมที่ให้ทำก็เกี่ยวกับ3เรื่อง ที่พูดมาแล้วข้างต้นนะครับซึ่งก็จะอยู่ในหน้า175นะครับ175นะครับ หน้า175แต่ใน ปฏิทินการเรียนรู้นะครับ ในกิจกรรมปฏิทินในการเรียนรู้ที่ครูมอบให้นักเรียนไปก็อาจจะเป็นกิจกรรมหน้า134นะครับซึ่ง โทษนะครับกิจกรรมหน้า173นะครับ ที่อยู่ใน ปฏิทิน ปฏิบัติงานในรายวิชานะครับ แต่นะครับถ้าใครชมคลิปวิดีโอการสอนนะครับก็ ครูให้ทำงานหน้า175นะครับ175มาส่งนะครับซึ่งในหน้า175นะครับนักเรียนดูก็จะมี แผนผังนะครับแผนผัง สรุปผลการเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเสริมสร้างเสถียรภาพของอาณาจักร กรุงธนบุรีนะครับซึ่งจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ3เรื่องนะครับที่พูดไปแล้วข้างต้น ก็ยกตัวอย่างนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับก็ อย่างเช่นนะครับก็นักเรียนก็เอ่ยถึง ความสัมพันธ์ ระหว่างล้านนาก็ได้ล้านช้างก็ได้ความสัมพันธ์กับมอญก็ได้นะครับว่ามีความสัมพันธ์อย่างไรนะครับก็ให้นักเรียนเปิดไปศึกษาตรงนี้นิดนึงนะครับในหน้า 169นะครับ169 170นะครับ170 171นะครับ ตรงนั้นให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งประเทศก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นเมื่อมีความสัมพันธ์กันแล้วนะครับเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ ส่วนด้านการเมืองการปกครองนะครับ การจัดระเบียบการเมืองการปกครองเขาก็บอกไปแล้วข้างต้นว่า ยังคงอาศัย พื้นฐานการจัดระเบียบการเมืองการปกครองมาจากอยุธยานะครับ เลยผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้มีการควบคุม การจัดระเบียบสังคมเพื่อให้ บ้านเมืองเนี่ยเกิดความสงบสุขและก็เรียบร้อยนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจครับก็มีการเกณฑ์ แก้ไขปัญหาระยะยาวก็คือการเกณฑ์กำลังพลไปทำอะไรครับ ไปทำนานะครับ มาช่วยกันทำนานะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเร่งด่วนก็คือการ สละ พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไปซื้อข้าวสารอาหารมาแจกจ่ายให้กับราษฎรนะครับ แล้วก็มาขายในราคาที่ย่อมเยานะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการบรรเทาความขาดแคลน ข้าวลงไปได้นะครับ นั่นก็เป็นแนวคำตอบพอสังเขปที่ครูแนะให้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็อาจจะตอบ นอกเหนือจากครูก็ได้นะครับ ครับวันนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ สำหรับเรื่องหน้าก็ จะมาเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาใน อาณาจักร ในสมัยอาณาจักรกรุงธนบุรีกันนะครับ ครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ